สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทาวิน กนกพิชยาไกรนะครับ เลขที่ 16 นะครับ วันนี้จะมาทดสอบการรับรสประสาทสัมผัสโดยลิ้นนะครับ สิ่งที่เราทดสอบก็มี อันนี้คือน้ำปลานะครับ อันนี้คือน้ำตาล
อันนี้คือน้ำเปล่า
อันนี้คือน้ำเปล่า อันนี้คือน้ำมะนาวนะครับ โอเค เราจะมาทดสอบกัน
น้ำเชื่อมเหรอ
หนึ่ง อ้าปาก หนึ่ง สอง สาม มันคือ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม รสเป็นยังไง น้ำเชื่อมรสเป็นยังไง
หวานหวาน
รสหวานหวาน โอเค ล้างช้อนนะครับ ต่อไป ทดสอบด้วยนี้ หนึ่ง สอง สาม คือ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า โอเค เยี่ยมมาก ต่อไป อันนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ หนึ่ง สอง สาม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม โอเค ถูกต้อง
แกชอบน้ำเชื่อม
ต่อไป อ้าปาก อะไรลูก
ที่ใส่ขนมจีน เค็ม
มันเค็มๆ คือน้ำปลานั่นเอง ถูกต้องครับ อ้าปาก หนึ่ง สอง สาม รสชาติเป็นไงลูก
เลมอน
เลมอน รสชาติเป็นไง เปรี้ยว โอเค หนึ่ง สอง สาม อันนี้รสอะไรลูก
น้ำเปล่า
รสชาติอะไร รสจืด รสชาติที่เราทดสอบอันนี้มีรสอะไรบ้าง รสอะไร
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมรสอะไร
หวาน
ต่อไป
น้ำเปล่า
รส
จี
ต่อไป
ที่ใส่ขนมจีน
น้ำปลา
น้ำปลา
รส เค็ม
เค็ม
เลมอน
เลมอน
รส รสอะไรลูก
เปรี้ยว
โอเค
แล้วก็
น้ำเปล่า
ก็อันนี้
น้ำเปล่ารสจืด
อันนี้คือ
อันนี้คือ
หมีเทนนี่ หมีเทนนี่
เท็ดดี้
ยังไม่ได้ เพิ่งเอาไปแช่ เกดเอา
อ่ะ กินเลยลูก
ออกมาจากตู้เย็นสดๆ